อย่างนี้ใช่ไหม
ทาปากแล้วอะ
นี่นี่
รู้ใช่ไหมว่าเธอเละมากเลยเมญ่า
สวยเยอะ อุ้ยเหมือนเจนนี่อ่ะอุ้ยเหมือนเจนนี่อ่ะเหมือนเจนนี่มากเจนนี่จริงด้วยอ่ะ
ขอต้อนรับเมญ่าและเจเจมีนฮัลโหล นี่เมญ่าโชว์สเต็ปให้พี่วูดดี้ดูสิ
เปิดเพลง
ยาก ไม่เต้นเต้นเต้นยังไงอ่ะ
ดูนี่นี่คือใครนี่คือเจนนี่ฉันจะโพสเหมือนเจนนี่ดูนะ โอ้โห ทำไมเธอโพสแรงกว่าฉันเธอเต้นเหมือนเจนนี่ได้หรือเปล่า
ได้
เต้นได้เปล่าไหมอะเต้นได้ไหมเร็วโหโชว์ไปในสเต็ป
มา มาแต่ เลชิว
เลิก
เลิกแ
ตันตะดันตันตะดัน
โอ้โหโอ้โหโอ้
เมญ่าทำไมทำไมถึงเต้นเซ็กซี่มากอะคะ
เก็บแต่สิบ
เนี่ย
เย้ นี่เธอเธอสอนฉันแต่งหน้าหน่อยเมญ่าฉันได้ข่าวว่าเธอแต่งสวยมากเหรอเธอ
ตั้งใจ ต้องทำแบบนี้ แบบนี้แล้วเราก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็ปัดฝั่งนี้
อ่า
เราต้องแบบแบบนี้หลับตา
อย่างนี้ป่ะเธอ
ใช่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 
อุ๊ยคิ้วเธอสีแดงเลยนะ
แล้วอะไรต่ออะไรต่อเอาเช็ดเหรอ
เช็ดเช็ดให้มันนิดนึงเพราะมันเละมาก
เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอเละมากเลยเมญ่า
สวยเยอะ
นี่เธอฉันไม่สวยเท่าเธอหรอกฉันยอมแพ้ตั้งแต่ฉันเข้าวงการมาฉันก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะเมญ่า เพราะเธอนั่นเองแหละภาพพจน์ที่ฉันสะสมมาฉันทิ้งไปหมดแล้วเมญ่า เธอ